บรรยากาศแบบนี้สิบบเกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีเข้ามาวิถีชีวิตอีสานผมว่าเข้ามาวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบ,บอกว่าความหมายอีหลีมันคือยอีหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายโตนะครับสําหรับเข้า่าวิถีชีวิตแต่ผมว่าความสวยงามมันน่ะตายโตแบบเป๊ะๆเ,เ,เลยครับเพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจัก10เทื่ออีก20เทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใดบ่ว่าเฮาสิอ่านเรื่องเล่านี้มาอีกแล้ว20ปี30ปีแต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ดภายในปีเนี่ยมันก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับบ่ได บอกว่าเฮ้ยมึงบ่ต้องไปสู้มึงบ่ต้องไปอันนั้นนี่แล้วกลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ยมันมีความสุขหลายกว่าไอเอ้ยกลับมาบ่แมนครับแต่ละคนมีภาระนาทีบอคือกันแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่บ่คือกันแต่ว่าวิธีการแต่ละคนนะ่ะมันอาจสิต่างกันนะครับผมแต่ว่าผมเสื่วว่าความสุขทุกคนนะ่ะมันใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดว่าหูสึกเสาหูสึกทุกหูสึกว่าทางานแล้วมันลําบากแหวะกลับมาบ้านแค่แวะกลับมาครับแล้วก็มาเติมความสุขความ่สิกลับไปสู่งานอยู่กรุง สูๆเด้ยครับพี่น้องบ้านห้องมันกระซัำนี่แหละลาไปก่อน